ของจังหวัดต้นแบบแพทย์แผนไทยจังหวัดมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคามเรามีภารกิจนะเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของจังหวัดต้นแบบในเรื่องของการดำเนินงานเรื่องของการแพทย์แผนไทยนะ เรื่องที่สองก็จะเป็นเราเป็นศูนย์แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เป็นศูนย์ฝึกอบรมนะของการพัฒนาบุคลากรด้านการแพทย์แผนไทย ส่วนเรื่องที่สามก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินงานในเรื่องของตลาดกลางสมุนไพรนะของภาคอีสาน ผมอยากที่จะผนวกนะเรื่องของงานแพทย์แผนไทยเนี่ยให้เข้ากับงานรักษาพยาบาล ซึ่งประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้โดยระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติของเรานั้นเพราะฉะนั้น ต่อไปคนไข้ในจังหวัดมหาสารคามหรือจังหวัดใกล้เคียงนะที่มารับการบริการที่โรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลจังหวัดเองก็ดีเนี่ยสามารถที่จะเลือกใช้หรือแม้กระทั่งแพทย์พยาบาลเองก็สามารถที่จะแนะนำนะเรื่องของสมุนไพรไทยเนี่ยเพื่อบำบัด บรรเทาอาการโรคภัยไข้เจ็บที่พี่น้องประชาชนเนี่ยมาเข้ารับการบริการในสถานบริการสาธารณสุขครับ
ด้วยความตั้งใจที่จะเป็นเลิศในงานบริการแพทย์แผนไทยและเป็นศูนย์กลางส่งเสริมการใช้สมุนไพรครบวงจรภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เราส่งเสริมให้สถานบริการในทุกระดับทั้ง สิบสาม อำเภอ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ตำบลของจังหวัดมหาสารคาม มีบริการแพทย์แผนไทยควบคู่กับการบริการแพทย์แผนปัจจุบัน
ต้มกินทุกมื้อนะครับ กินเยอะเยอะกินเสียดือเศร้าเด้อให้กินหลายกินไปเรื่อย
โดยเฉพาะการทำงานร่วมกับเครือข่ายหมอพื้นบ้านมหาสารคาม
บรรเทา มันมันมาตากแดดไว้แดดหนึง
ซึ่งเป็นแหล่งองค์ความรู้ที่สำคัญ
คันเฮาอยากแก้แผลทั้งในเฮาก็เอา
และเป็นเครือข่ายผู้ปลูกและผู้อนุรักษ์ป่าสมุนไพรในจังหวัดมหาสารคาม
ลวก ลวกเบิ่งแล้ว
ต้นข้างเน่านี่สรรพคุณมันรักษาโรค จะเอารากมันไปต้มนะครับเอารากมันไปต้มกิน แก้โรคมะเร็ง
สมุนไพรอย่างไพล รางจืด และอีกหลายชนิดถูกนำมาผลิตเป็นยาสมุนไพร ใช้ในสถานบริการของจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งในปัจจุบันมีสมุนไพรใช้ในสถานบริการทุกแห่งแล้วไม่น้อยกว่า ยี่สิบ รายการ ดังตัวอย่างที่คลินิกแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลมหาสารคาม ซึ่งเปิดให้บริการนวดรักษา นวดประคบ และอบสมุนไพร ปัจจุบันจะมีผู้สนใจมารับบริการแพทย์แผนไทยไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย คนต่อวัน โดยเฉพาะผู้ป่วยบัตรทองหลักประกันสุขภาพก็สามารถใช้สิทธิ์ได้
ตอนนี้เราก็มีคลินิกเวชกรรมไทยนะคะที่มีการตรวจวินิจฉัยแล้วก็จ่ายยาโดยแพทย์แผนไทย แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งก็คือ สามารถสั่งยาโดยแพทย์แผนปัจจุบันได้ด้วย
คุณยายเองปัตตราคะ ก่อนหน้านี้เมื่อ แปด เดือนก่อน คุณยายป่วยด้วยอาการเส้นยึดรั้ง ทำให้ไม่สามารถเดินหรือยืดแขนขาได้ แต่หลังจากการรักษาด้วยแพทย์แผนไทยที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังปทุม นานถึง แปด เดือนเต็ม ทำให้คุณยายเองกลับมาเดินได้เป็นปกติอีกครั้ง นี่คือผลงานนวัตกรรมดีเด่นระดับประเทศของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังปทุม ซึ่งไม่เพียงให้บริการแพทย์แผนปัจจุบัน แต่งานแพทย์แผนไทยก็โดดเด่นเช่นกัน ทั้งงานบำบัด งานรักษา งานฟื้นฟูสุขภาพ ดูแลผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ทำอิฐก็ว่าปวดหลังปวดขาปวดปวดขึ้นมาปวดขึ้นมาฮอดงอนฮอดพี้ล่ะ มันขางอขาติดนั่นแหละมันพับเข้ามาจั่งซี้มันเดินบ่ได้ มานวดแผนไทยก็เป็นรูปอ่อนได้เหยียดขาเหยียดแข้งคอยดึงคอยยืดออก ลูกก็นวดหมอก็นวดอยู่จั่งซี้แหล้วเดินได้แล้ว ดีใจแหล้ว ผู้ใดก็ว่าแต่คนตายคืนคืนมาแล้วพะนะ
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากงานบริการทางการแพทย์ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังปทุม เกิดจากความร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งของหน่วยบริการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคประชาชน โดยเฉพาะเครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนที่มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนงานบริการสุขภาพ
ไปอบรมมาเรื่องนวดเท้า ช่วยนวดแล้วก็งานที่คุณหมอสั่งก็ก็มาทำ ช่วยช่วยทุกอย่างค่ะ
เป็นเบาหวานค่ะความดัน ชอบแพทย์แผนไทยอยู่จ้ะมันก็รักษาให้ดีอยู่จ้ะ ยายก็มารับบริการอยู่ทุกเที่ยล่ะ
จากความตั้งใจที่จะเป็นเลิศในงานบริการแพทย์แผนไทย และเป็นศูนย์กลางการส่งเสริมการใช้สมุนไพรครบวงจรภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เราจึงมียุทธศาสตร์ที่สำคัญในการขับเคลื่อนก็คือ ยุทธศาสตร์การบริหารและสนับสนุนเครือข่ายบริการสุขภาพให้ดำเนินงานด้านการแพทย์แผนไทยในทุกสถานบริการให้ครอบคลุมทั้ง สี่ สาขาคือ สาขาเวชกรรมไทย สาขาเภสัชกรรมไทย สาขาผดุงครรภ์ไทย และสาขาการนวดไทย ยุทธศาสตร์พัฒนาคุณภาพระบบบริการการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก รวมถึงการส่งต่อผู้ป่วยแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบัน ยุทธศาสตร์ส่งเสริมสมรรถนะบุคลากรด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ด้วยการฝึกอบรมการประชุมวิชาการให้กับแพทย์และผู้ช่วยแพทย์แผนไทย และยุทธศาสตร์ส่งเสริมการพัฒนาภาคีเครือข่ายด้านการแพทย์แผนไทยให้มีความเข้มแข็งทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด เครือข่ายหมอพื้นบ้าน และภาคประชาชน และนี่คือพันธกิจหลักของจังหวัดต้นแบบแพทย์แผนไทยจังหวัดมหาสารคาม ที่เรามุ่งมั่นพัฒนาระบบบริการแพทย์แผนไทยของชาวจังหวัดมหาสารคาม ให้เป็นระบบที่มีคุณภาพ ทุกคนเข้าถึงบริการ เป็นระบบหลักประกันสุขภาพที่ยั่งยืนของทุกคน พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพมาตรา สาม กำหนดให้ประเภทและขอบเขตบริการสาธารณสุขในระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ครอบคลุมถึงการบริการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก อย่างไรก็ตาม การบริการแพทย์แผนไทยยังมีอยู่น้อยมากในระบบบริการ ดังนั้นการสนับสนุนให้เกิดระบบบริการแพทย์แผนไทยอย่างครบวงจร ให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมท้องถิ่นในจังหวัดต่างๆ จึงเป็นสิ่งสำคัญ โดยพิจารณาจากความสามารถของการเป็นจังหวัดต้นแบบแพทย์แผนไทย ซึ่งก็คือมีแหล่งปลูกและผลิตยาสมุนไพรใช้ในสถานบริการและชุมชนได้เอง มีการผลิตบุคลากรแพทย์แผนไทย ผู้ช่วยแพทย์แผนไทย มีการบริการแพทย์แผนไทยในสถานบริการทุกระดับ ประชาชนเข้าถึงบริการได้โดยง่าย สถานบริการในท้องถิ่น ประชาชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการให้สอดคล้องกับชุมชน มีการอนุรักษ์และส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น และนี่คือหนึ่งในสี่จังหวัดต้นแบบแพทย์แผนไทยที่ดี จังหวัดสุราษฎร์ธานี นวดไทย นวดประคบ อบสมุนไพร อาบสมุนไพร สูตรสมุนไพร นี่คือบริการแพทย์แผนไทยแบบองค์รวมที่เราสามารถพบได้ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี หนึ่งในจังหวัดต้นแบบแพทย์แผนไทย ที่โรงพยาบาลท่าโรงช้าง อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่นี่เป็นโรงพยาบาลระดับอำเภอ ที่ทุกวันมีผู้ป่วยในระบบหลักประกันสุขภาพ โดยเฉพาะผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองเข้ามารับบริการเป็นจำนวนมาก ซึ่งนอกจากระบบบริการแพทย์แผนปัจจุบันที่ดีแล้ว ระบบบริการแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลท่าโรงช้าง ยังได้รับการยอมรับให้เป็นนวัตกรรมแบบองค์รวมที่ดีเยี่ยมอีกด้วย โดยดูแลผู้ป่วยตั้งแต่เรื่องอาหาร การรักษาและฟื้นฟูสุขภาพแบบครบวงจร คุณสมพงษ์ดิษฐโรจน์ก็เป็นหนึ่งที่มารักษาด้วยแพทย์แผนไทย หลังจากป่วยด้วยอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
เป็นกระดูกทับเส้นครับ เจ็บใจหนอง จากเอวเอวลงหนอง ไอ้กินยาหมอล่วงมันไม่ดีขึ้นเนี่ย ซึ่งหมอล่วงก็แนะนำไว้มาบำบัดเอง ซึ่งอันนี้มาได้ยี่สิบวันมันดีขึ้นเนี่ย
ขณะที่โรงพยาบาลคีรีรัตน์นิคม ที่นี่นับว่าโดดเด่นในเรื่องเครือข่ายหมอพื้นบ้าน ที่มีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพคนในท้องถิ่น ด้วยวิชาแพทย์แผนไทยเป็นอย่างมาก
หมอพื้นบ้านเนี่ยปกติจะเป็นหมอพื้นบ้านที่อยู่ที่ในอำเภอคีรีรัตน์นิคมเนี่ยค่ะมีการจัดตั้งรวมกลุ่มกัน มีให้คำปรึกษาก็เกี่ยวกับด้านเรื่องนวดเรื่องยาต้ม ยาสมุนไพรอะไรต่างๆอะค่ะ แล้วก็ด้านการส่งเสริมสุขภาพก็เนี่ยค่ะมีพวกลานเหยียบหินเหยียบกะลา แล้วก็การแช่เท้าประคบบ่าคออย่างเงี้ยค่ะ
มาทำก็เกือบจะสิบปีแล้ว ดีใจมากที่ได้ช่วยเพื่อนที่เจ็บป่วยนะ
เครือข่ายหมอพื้นบ้านอำเภอคีรีรัตน์นิคม นอกจากมีส่วนร่วมในการให้บริการแพทย์แผนไทยแล้ว ยังเป็นแหล่งรวมความรู้แพทย์พื้นบ้าน และเป็นเครือข่ายผู้ปลูกและขยายพันธุ์สมุนไพรที่ใช้ในสถานบริการอีกด้วย ขณะที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเชี่ยวหลาน ไกรสอน บรรยากาศสบายดีคลินิกของที่นี่ไม่เคยเงียบเหงา เครือข่ายหมอพื้นบ้านบ้านเชี่ยวหลานไกรสอนและกลุ่มชาวบ้าน จะมารวมตัวกันทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพกันเป็นประจำ มีการให้บริการแพทย์แผนไทย ปลูกสมุนไพร และผลิตสมุนไพรเอาไว้ใช้เองภายในชุมชน นอกจากนี้ยังมีการรวมกลุ่มออกกำลังกายด้วยท่าฤาษีดัดตน เป็นนวัตกรรมแห่งการพึ่งพาตนเองด้านสุขภาพ
ที่โดดเด่นมากก็คือสบายดีคลินิกนะคะ เป็นการนำเอาแพทย์แผนไทยมาผสมผสานอย่างที่บอกกับแพทย์แผนปัจจุบัน เป็นการให้บริการของผู้ป่วยเรื้อรัง ในการรับยาแผนปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันทุกอย่าง แต่ที่นี่เรามาเน้นให้บริการในการแพทย์แผนไทย แล้วก็เรื่องของกายภาพบำบัดการออกกำลังกาย งานแพทย์แผนไทย งานสมุนไพรมาช่วยหลาย ๆ ด้าน เพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่นี่จะมีสุขภาพจิตที่ดีมาก เพราะว่าเขาให้บริการกันเองได้ ช่วยตัวเองได้ ชุมชนมีส่วนร่วม
ที่สุราษฎร์เนี่ย เรามีการจัดการเรื่อง ระบบยาสมุนไพรนะครับจะทำบัญชียาสมุนไพรของจังหวัด เสร็จแล้วเราก็มอบหมายให้กับโรงพยาบาลท่าฉาง ซึ่งเป็นแหล่งผลิตยาสมุนไพรแล้วก็ผลิตให้กับทุกโรงพยาบาล โดยที่ทุกทุกโรงพยาบาลก็เบิกฟรีจากโรงพยาบาลท่าฉาง ยุทธศาสตร์ของของเรามีมีหลายเรื่องนะครับ เพราะว่าวิสัยทัศน์ที่เรากำหนดไว้ก็คือว่าสุราษฎร์ธานีเราต้องการให้มีการใช้สมุนไพรที่ครบวงจร แล้วก็เป็นเลิศทางด้านการแพทย์แผนไทย ทีนี้การใช้สมุนไพรที่ครบวงจรเป็นยังไง ก็คือการปลูกนะครับ แล้วก็แปรรูปเบื้องต้น การผลิตแล้วก็การใช้นะครับ ซึ่งเราก็พยายามทำอันนี้ให้เกิดขึ้นในสุราษฎร์ธานี ทีนี้เรื่องการผลิตก็มีโรงพยาบาลท่าฉางเป็นแหล่งผลิตแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ยังเหลืออีกสองอย่างก็คือเรื่องของ การแปรรูปเบื้องต้นกับการปลูก ซึ่งการแปรรูปเบื้องต้นนี้เราก็คือจะตั้งตลาดกลางวัตถุดิบสมุนไพรเพื่อจะมา รับซื้อจากเกษตรกรที่ทำหน้าที่ในการปลูกสมุนไพรส่งให้มาและแปรรูปเบื้องต้นแล้วก็ส่งให้กับโรงพยาบาลท่าฉางซึ่งเป็นเป็นแหล่งผลิตนี้เราต้องการให้วงจรนี้เกิดขึ้นให้เกิดขึ้นในสุราษฎร์ธานี เพราะว่าประโยชน์ก็จะตกกับคนสุราษฎร์ทีนี้ในส่วนของเรื่องของการเป็นเลิศทางด้านแพทย์แผนไทยเป็นยังไงบ้าง ก็คือหนึ่งเราต้องการที่จะให้แพทย์แผนไทยเนี่ยเข้าไปช่วยดูแลผู้ป่วย ซึ่งเป็นปัญหาหลักเป็นปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับโรคเรื้อรัง อย่างเช่นโรคเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงอัมพฤกษ์อัมพาตเหล่านี้มะเร็งนะครับ เราก็ต้องการที่จะให้แพทย์แผนไทยและสมุนไพรเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมเข้าไปช่วยได้นะครับในช่วยกันบรรเทาโรคเหล่านี้ทั้งหลายนะครับ
ด้วยเป้าหมายของการพัฒนาระบบบริการแพทย์แผนไทยให้เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง พัฒนาเครือข่ายหมอพื้นบ้าน พัฒนาบุคลากรแพทย์แผนไทย และองค์ความรู้ สนับสนุนให้เกิดการใช้ยาสมุนไพรอย่างปลอดภัย มีประสิทธิภาพ และนี่คือภารกิจหลักของจังหวัดต้นแบบแพทย์แผนไทย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่จะทำให้บริการแพทย์แผนไทย เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการบริการทางสุขภาพ ที่คนสุราษฎร์ธานีสามารถใช้บริการได้อย่างมั่นใจ และภาคภูมิใจในภูมิปัญญาแพทย์พื้นบ้านของเรา